เอมมี่ มรกตขอโทษแตงโม นิดา พร้อมเผยสิ่งที่ค้างคาในใจ เคยเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันมากคนหนึ่งสำหรับเอมมี่ มรกตและแตงโม นิดา ซึ่งก่อนหน้านี้แก๊งน้ำแข็งใสที่เคยรวมตัวกันสี่คน โดยมีชมพู่อารยา เอมมี่ มรกต ไอซ์อภิษฎา และแตงโม นิดา เมื่อวันเวลาผ่านไปก็อาจจะมีห่างกันบ้าง แต่เมื่อทราบข่าวการจากไปของแตงโม ทั้งสามสาวก็ได้โพสต์ข้อความอาลัยถึงแตงโม ล่าสุด เอมมี่โพสต์ภาพที่ตนเองได้ไปร่วมงานไว้อาลัยของแตงโม พร้อมเขียนข้อความถึงสิ่งที่ค้างคาใจ และขอโทษ มีข้อความเต็มๆว่า โม วันนี้กูได้ไปงานมึงมานะ แล้วไปเจอพี่ hwasohot ถามว่ามีอะไรอยากจะบอกมึงไหม กูแค่อยากบอกมึงว่ากูขอโทษ ขอโทษที่ไม่ได้โทรหา ขอโทษที่ไม่ได้ถามมึงว่ามึงมีอะไรให้กูช่วยไหม ขอโทษที่ใช้คำว่าจะโทร จะส่งหา จะไปหา มากเกินไป จนตอนนี้มันไม่ทันแล้ว มึงสอนให้กูรู้ว่าชีวิตคนเรามันสั้น อย่ารอให้อะไรมันสายเกินไป หลับให้สบายนะมึง แล้วพบกันอีก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม